ประเด็นคือคนที่สนับสนุนพรรคหรือว่าส่วนอื่นๆ ที่มีผล ต่อการสื่อสารของพรรคเนี่ย
อืม
หลายคนก็อาจจะสื่อสารอีกแบบนึงนะ <laughs> เรียนตามตรง การสื่อสารบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นการแบบ ด่าไปเลยหรือเฟียสไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้คะแนนเสียง มันหายไปอันนี้จะทำยังไงดี คือผมสิ่งหนึ่งขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเพราะจะได้ถามทีเดียวสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยตอนเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือว่ามันมีการสื่อสารหลายแบบแต่ทีนี้การสื่อสารบางแบบเนี่ยที่ใช้วิธีการแบบตรงๆด่าไปเลยเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าประชาชนคงไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่
อืม
และทีนี้พอไม่ซื้อเนี่ยกลายเป็นว่า ไอ้คำด่าอะไรเหล่านั้นเนี่ยมันได้รับการ endorse โดย ผู้สมัครสสของพรรคด้วย
อืม
ในการเห็นด้วยชอบกดไลค์ Twitter
เช่นเรื่องอะไร พูดเรื่องอะไรเนี่ยพูดเรื่องอะไรจากอะไร
Facebook อย่างเช่นเหมือนการแบบ อย่างเช่นเรื่องคลิปเสียงก็ได้เนี่ยอยู่ต่อไปเลยไม่ต้องไปแคร์
ครับครับ
ไม่ต้องขอโทษ
โอ้โห คนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเอามาเป็นสาระไม่ได้หรอก
แต่นี่ไม่ใช่ voter ไงประเด็นคือนี่ไม่ใช่ voter หมายถึงว่าคนที่พูดเนี่ยบางคนก็อาจจะมีตำแหน่งแห่งที่เป็นผู้ช่วยสสเป็นอะไรภายในพรรคมีผลต่อมีส่วนต่อทีมประชาสัมพันธ์ของพรรคอะไรเงี้ย พี่จะทำยังไงดีในฐานะที่ จะเข้าไปให้คำปรึกษาในเรื่องของ
เราบริหารภาพรวม ไม่บ้าไปบริหารไมโครหรอกบริหารภาพรวม แต่ละคนมันบ่นมาจากบ้านน่ะ แล้วจะให้ตามไปถึงบ้านไป <laughs> โน้มน้าวเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมประเด็นมันคืออย่างนี้ ในภาพรวมเนี่ยเราเอาอยู่ไหม
ครับ
เรามีของดีเสนอไหมนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยซึ่งมีมรดกมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยมันก็มาจากจุดนั้นน่ะ
ครับ
มันก็สร้างงาน กายอาจจะทันหรือไม่ทันไม่รู้ว่าสมัยไทยรักไทยเนี่ย ประกาศนโยบายมาคนว่าโม้หมดอะ แล้วใช้เวลาค่อยๆสร้างตัวขึ้นมา establish ตัวเองขึ้นมา
ครับ
จนกระทั่งได้รับเลือกตั้งเสียงมากขึ้นในครั้งที่สอง
โอเค <laughs> หลังจากที่ฟังผู้สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์คุณจักรภพเพ็ญแขเกี่ยวกับเรื่องหากเข้ามาเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่ตัวเขากังวลใจนะไม่รู้ว่าดูทรงแล้วก็ รับประทานส้มนั่นแหละนะครับก็คือสิ่งที่กังวลใจให้ผมตีความภาษากายลึกๆของเขาแม้ว่าเขากลัวอะไรอยู่เขากังวลใจอะไรอยู่ผมคิดว่าเขาไม่ได้กังวลใจเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะเสียคะแนนหรอกไอการเฟียสของฐานเสียงพรรคเพื่อไทยที่ออกมาใช้คำพูดด่าไปเลยอะไรแบบนี้นะผมคิดว่าสิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวพรรคตัวเองจะเสียคะแนนเสียมากกว่าเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่นางแบกด่าก็คือด่าพรรคส้มมาแหละ แล้วแต่ละคนนี่นะครับก็แหมธรรมดาที่ไหนเวลาด่านะฮะก็จริงๆไงชุดความคิดแบบผู้สัมภาษณ์คนนี้มันไม่ใช่เป็นชุดความคิดใหม่อะไรหรอกเราก็เห็นอยู่ในโซเชียลเยอะแยะไอการที่มาพยายาม discredit ว่าการที่นางแบกออกมาด่าพรรคส้มหรือพยายามจะออกมา defend พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้พรรคเพื่อไทยยิ่งเสียคะแนนเพราะพฤติกรรมของนางแบกมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่สนใจเพราะพฤติกรรมในการทำอะไรแบบนี้นะครับเราก็ได้รับมรดกมาจากพรรคส้มมาแหละคุณเคยเอาคำถามเนี่ยไปถามพรรคส้มบ้างไหมว่าไอ้พฤติกรรมของติ่งส้มของคุณอ่ะไม่ใช่เฉพาะแค่การด่าอะไรตรงๆแบบนี้นะมันยังรวมไปถึงพฤติกรรม ล่าแม่มด พฤติกรรมน่าเกลียดสารพัดสารเพที่ทำใส่คู่แข่งทางการเมืองของตัวเองนะครับผมบอกเลยนะถ้าเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างพฤติกรรมของติ่งส้มกับพฤติกรรมของนางแบกเนี่ยนะฮะนางแบกยังสู้ไม่ได้เลยพฤติกรรมแย่ๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องมาเป็นกังวลใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องธรรมดาสามัญที่คนเขาจะโต้ตอบกันในโลกโซเชียลมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับคือประเด็นสำคัญคือคุณไม่อยากจะให้ไอ้คนที่โดนด่าเนี่ยเป็นพรรคส้มใช่ไหมล่ะซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่จะมาห้ามนางแบกด่าพรรคส้มได้นะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยไม่มีใครห้ามที่ผมด่าพรรคส้มไม่ใช่เพราะว่าผมเชียร์พรรคเพื่อไทยแต่ที่ผมด่าพรรคส้มเพราะว่าผมไม่ชอบพรรคส้ม ทำไมไม่มองมั่งล่ะว่าเอ้ยข้อกล่าวหาอย่างเช่นรับเงินมาก็เลยมาด่าพรรคส้มอย่างเงี้ยคุณทำไมไม่มองในมุมตรงข้ามว่าไอ้ที่เขาด่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบจริงๆก็ได้เขาก็เลยด่าถูกต้องไหมอ่ะแต่ดูแล้วเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่านางแบกเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของพรรคส้มจริงๆการด่าของนางแบกเนี่ยเป็นเรื่องที่มันหนักอกหนักใจของพรรคส้มเวลานางแบกด่าพรรคส้มแล้วมันก็จะไปขุดไปล้อเลียนไปถากถางโดยเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็สังคมเป็นฝ่ายตัดสินก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆมึงเจ็บในใจแน่นอนถ้ามึงไม่เจ็บในใจนะครับมันจะไม่มีชุดความคิดแบบผู้สัมภาษณ์คนนี้ออกมาตั้งคำถามกับคุณจักรภพในฐานะที่จะเข้าไปเป็นโฆษกรัฐบาลหลอกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องยืนยันนะครับว่าไม่มีทางที่พรรคเพื่อไทยสสในพรรคเพื่อไทยนายกอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณชินวัตรรวมถึงคุณจักรภพเพ็ญแขที่คนเสื้อแดงและนางแบกเคารพรักเนี่ยนะจะมาห้ามปรามให้นางแบกเลิกด่าพรรคส้มผมบอกเลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับคุณจักรภพถึงบอกไงว่ามันเป็นเรื่องนาโนอ่ะเขาเข้าไปดูภาพรวมใครจะมานั่งค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าเอ้ยเบอร์โทรของอาร์ตตะวันโฟโต้เบอร์อะไรวะไหนเอามากดหน่อยสิฮัลโหลอาร์ตตะวันโฟโต้เลิกด่าพรรคส้มได้ไหม สุดท้ายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจักรภพเพ็ญแขด้วยนะครับที่จะได้เข้าไปรับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลผมหวังว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับที่สถานการณ์เรื่องการสื่อสารเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนกับอาเต๋าตกอยู่ในท่ามกลางวงล้อมของศัตรูแล้วคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยเปรียบเสมือนจูล่งนะครับผู้เป็นเอกอุในด้านการสื่อสารที่จะเข้าไปฝ่าทัพรับเอาอาเต้าก็คือสถานการณ์ในการสื่อสารของเพื่อไทยเนี่ยออกมาให้พ้นจากวิกฤตผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอสนับสนุนพี่เอกจักรภพเพ็ญแขเต็ม 100% นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาร์ตตะวันโฟโต้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ เสียงแหบ